โครงการลองของดี ณ บ้านแม่ทอม สไตล์สงขลา ได้มีการลงพื้นที่ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของหลักการและเหตุผล พื้นที่ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา เป็นพื้นที่ที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์และแหล่งท่องเที่ยว แต่เนื่องด้วยตั้งอยู่ในบริเวณที่ห่างไกลและไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์ถึงนักท่องเที่ยวที่มากนัก จึงทำให้การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจภายในชุมชน ยังไม่ได้รับความสนใจ จึงเป็นสาเหตุทำให้สถานที่ท่องเที่ยวและสินค้าภายในชุมชน ไม่เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยว เราจึงมีโครงการลองของดี ณ บ้านแม่ทอมสไตล์สงขลา เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวและสินค้าภายในชุมชน ซึ่งโครงการนี้เชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ในข้อที่ แปด เรื่อง การงานที่ดีและการเติบโตทางเศรษฐกิจ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อส่งเสริมและแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว และสินค้าของชุมชนผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ให้รู้จักแก่นักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมวางแผนเพื่อกำหนดหัวข้อ สอง ระบุพื้นที่ในการจัดทำโครงงาน สาม ติดต่อประสานงานกับคนในพื้นที่ สี่ ร่วมกันวางแผนในการทำกิจกรรม ห้า เริ่มดำเนินโครงการ โดยทางคณะผู้จัดทำโครงการลองของดี ณ บ้านแม่ทอมสไตล์สงขลา เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในชุมชน วัฒนธรรม และสินค้า ทั้งยังส่งเสริมการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของชุมชนบ้านแม่ทอม ผ่านการถ่ายวิดีโอและตัดต่อวิดีโอลงผ่านช่องทาง TikTok และ Facebook ผลที่ได้จากการดำเนินงาน จากการลงพื้นที่ถ่ายวิดีโอร่วมกับชุมชน ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีในช่องทาง TikTok และ Facebook ผู้คนจากภายนอกได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวและสินค้าภายในชุมชนมากขึ้น โดยจากการลงคลิปวิดีโอภายในหนึ่งคืน ได้มีผู้เข้าชม ผู้กดไลค์และยอดคอมเมนต์ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำโครงการ หนึ่ง ได้เรียนรู้การวางแผนการทำงาน สอง ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมให้มีประสิทธิภาพ สาม การเรียนรู้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แต่ที่มัน
นุ่มกลมอยู่ปรือ
ตู้กลมอยู่วันนี้เนี่ยแล้วก็มีไส้ข้างในใน
อืม
คือถ้านุ่มกลมทีนี้จะไม่โหที่ยาวๆแบบนั้นนะหนูว่าปะ
ที่มีไส้ไหม
นี่คือการตกเถียงกันนะครับ
ตะบันเราวันนี้
แต่ถ้ากลัวนะนี่
นี่คือช่วงของการ
กรรมการก็เขียนอะไรอ่ะ ได้ไม่เหมือนกันแต่ละคนอันนี้ได้
นี่ก็คือ
A เท่ากับ
เรามากินขนมกันแล้วก็คนเนี้ยกำลังท่องอะไรไม่รู้อยู่ทุกคน
ของมันให้ A มาเฉยๆแล้วเขียนสมการอะไร
แล้วก็คนนั้นอ่ะกำลังเคาะอะไรไม่รู้อยู่เคาะไปเครื่องอยู่เคาะเครื่อง
ของผมไม่มี นี่ไม่มีเออของผมไม่มี
เออ แล้วก็คนนั้นเสืออะไรอ่ะเสือหนุ่มอะไรอ่ะ
ของผมตามภาษาอังกฤษ
เออ คนนี้ทำอะไรคนนี้ทำอะไรอยู่
E กับตัว M ไม่รู้อะไรสอง
น้ำอะไรน้ำอะไรน้ำอะไร
ตามภาษาอังกฤษ
เจนอร่อยไหม อร่อยมาก เออ
Success is the sum of small efforts.